ชื่อเรื่อง บ้านยายที่ไม่มีใครกลับออกมาได้ บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนความโชคดี อาจจะเป็นกับดักที่ความตายวางไว้ และถ้าคุณเจอมันเข้าโดยไม่รู้ตัว คุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสเล่าเรื่องของคุณอีกเลย
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพวกเราจริง ๆ เมื่อปีที่แล้ว ฉันกับเพื่อนสาวอีกสามคน มีมีน แอน บีม และฝน เราได้หยุดปีใหม่พร้อมกัน เลย plan ไปเที่ยวดอยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ตั้งใจจะไปนอนดูดาว จิบชาอุ่นๆ และหนีความวุ่นวายของกรุงเทพ เราจองที่พักไว้ล่วงหน้าแล้วนะ แถมโอนมัดจำเรียบร้อย แต่พอไปถึง เจ้าของกลับบอกว่า ห้องเต็มหมดแล้วค่ะ มีคนจองซ้ำ พวกเราคือแบบ เฮ้ย จะให้เรานอนตรงนี้เลยเหรอ
เราขับรถวนหาที่พักสำรอง แต่ทุกที่เต็มหมด เพราะมันคือคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม ไม่มีใครอยากนอนในรถกลางอากาศ เก้า องศาอยู่แล้ว เราเริ่มกังวล น้ำมันก็เริ่มใกล้หมด ฟ้าก็มืด ถนนแถบนั้นไม่มีไฟเลย มีแต่บ้านคนห่างกันหลังละหลายกิโล เราขับไปเจอร้านขายของชำเก่าๆข้างทาง เลยแวะลงไปซื้อบะหมี่กับน้ำเปล่าไว้ประทังชีวิต ร้านนั้นเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า มีลุงคนนึงนั่งหลับอยู่หน้าร้าน และตอนที่เรากำลังจะขึ้นรถกลับ ก็มียายแก่ๆคนหนึ่งเดินออกมาจากซอกตึก แล้วโบกมือ เรียกเราไป
ยายใส่เสื้อกันหนาวเก่าๆ เดินช้าๆ มาใกล้รถ แล้วพูดว่า หนูหนู มาหาที่พักเหรอ มานอนบ้านยายก็ได้นะ บ้านยายอยู่ไม่ไกล สะอาด อุ่น แล้วก็มีที่นอนพอ ตอนนั้นเราทั้งกลัวทั้งโล่งใจ ยายดูใจดีมาก พูดจานิ่มนวล มีนเลยตัดสินใจตอบตกลง แล้วเราก็ขับตามยายไป ทั้งที่ไม่รู้จัก ถึงบ้านยาย บรรยากาศเริ่มหลอน บ้านของยายเป็นบ้านไม้เก่าๆ อยู่ลึกในซอยที่ไม่มีแม้แต่เสาไฟ แสงเดียวคือโคมไฟเจ้าพายุหน้าบ้าน กับแสงจันทร์ลางๆ พวกเราลงจากรถแล้วเดินตามยายขึ้นบันไดบ้าน ยายบอกว่า ห้องอยู่ข้างบน เดี๋ยวยายจะลงไปต้มน้ำให้ แล้วก็หายไปในเงามืดของหลังบ้าน เราขึ้นมาบนห้อง ซึ่งก็คือ ห้องไม้เก่าๆ ไม่มีแม้แต่หลอดไฟ มีแต่เสื่อและผ้าห่มผืนใหญ่สองผืน พับไว้อย่างเรียบร้อย พวกเรานั่งมองหน้ากัน มันเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ตอนตีสอง บีมลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาด้วยหน้าซีด เธอบอกว่า เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่หลังโอ่งน้ำแล้วจ้องหน้าเธอ เราคิดว่าเธอเบลอหรือฝัน แต่พอแอนจะเดินไปเข้าห้องน้ำ เธอก็หยุดกระทันหัน แล้วหันมาพูดว่า ฉันเห็นผู้หญิง ยืนอยู่ตรงหัวบันได ผมยาวถึงพื้น แต่หน้าไม่มีตา ตอนนั้นฉันกับมีนรีบลุกมาดู และเราก็เห็นจริง ๆ หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ปลายทางเดิน ท่ามกลางความมืด เธอค่อยๆยกมือขึ้น แล้วชี้มาทางเรา พร้อมกับเสียงแหบต่ำที่พูดว่า ออกไป ก่อนจะสายไปกว่านี้ เสียงฝีเท้าวิ่งบนหลังคาดังขึ้น แรงขึ้น จนบ้านสั่น แล้วเสียงหัวเราะเบาๆ ของผู้หญิงก็ดังอยู่รอบบ้าน มีเสียงร้องไห้ของเด็ก ร้องไห้ข้างๆเสื่อที่เรานอน ฉันเปิดไฟมือถือส่องไป เห็นเงาเด็กกอดเข่าอยู่มุมห้อง แต่ไม่มีหัว เราตัดสินใจวิ่งหนีทันที วิ่งลงบันได เห็นยายยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน แต่แสงไฟมือถือส่องไปที่หน้ายาย ใบหน้ายายไม่มีลูกตา มีแต่โพรงดำกับหนอนไต่อยู่เต็ม แล้วเธอพูดว่า กลับไม่ได้แล้วลูก ใครเข้ามาต้องอยู่เป็นเพื่อนยาย เราวิ่งไปขึ้นรถทันที แต่รถสตาร์ทไม่ติด บีมร้องไห้ แอนสวดมนต์ ฉันตะโกนให้มีนลองอีกครั้ง ไฟในบ้านเริ่มเปิดเองทีละดวง แล้วผีสามตัว ผีนางรำ ผีเด็กไม่มีหัว และผีชายแก่หน้าเน่าๆ เดินออกมาจากบ้าน เข้ามาหาเราอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะ เสียงกระซิบ เสียงเคาะกระจกดังรอบคันรถ จนวินาทีสุดท้าย เครื่องยนต์ติด เราขับรถพุ่งออกมาจากซอยนั้น โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย
พอรุ่งเช้า เราพยายามย้อนกลับไปที่เดิม แต่ไม่มีบ้านหลังไหนอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว มีแค่ป่ารกร้างกับเสาปูนผุๆ เราถามชาวบ้านละแวกนั้น ไม่มีใครรู้จักยายที่ว่า บางคนกระซิบว่า ถ้าเห็นยายโบกมือ อย่าหยุดนะลูก เพราะที่นั่นน่ะ เป็นบ้านคนตาย
ที่รอดมาได้เพราะสวดมนต์กับดวงล้วนๆ ถ้าวันนั้นเราช้ากว่านี้แค่นิดเดียว ตอนนี้คงนั่งเล่าเรื่องไม่ได้แล้ว ขอบคุณที่ติดตาม Ghost Story เรื่องผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณ หลับไปพร้อมความหลอนทุกค่ำคืน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนๆตอนต่อไป ฝันดี หรือฝันร้าย คืนนี้คุณเลือกเองไม่ได้หรอก